ผู้ปฏิบัติธรรมหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าภาพนิมิต แก้วจะนำเรื่องนี้มาอ่านให้ฟังค่ะ หลวงพ่อจรัญท่านบันทึกเอาไว้ เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ภาพนิมิตที่สวนสามพราน อาตมาจะชี้แจงเกี่ยวกับภาพนิมิตแก่ญาติโยม ผู้ใคร่สัมมาปฏิบัติในที่ประชุมนี้ ว่าภาพนิมิตนี้มีความจริงอย่างไร คำว่านิมิตมีสองประการ ข้อหนึ่ง นิมิตที่แสดงออกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้เราเห็นเป็นภาพลวง ข้อสอง ภาพแสดงธรรม ปริศนาธรรม จะเห็นนิมิตรูปร่างสวยงาม หรือจะเป็นภูเขาลำเนาไพร ในเรื่องญาณวิถีก็ตาม แต่เราจะมีสติครบ ผ่านโสรถญาณไปได้แล้ว หรือรวบรวมสติไว้มาก ถ้าเรามีจิตสงบในตอนใด สติเราดีครบ ญาณคือญาณัง ความรู้เกิดปัญญา รอบรู้ในเหตุผล เมื่อเกิดขึ้นในดวงหทัยแล้ว จะเห็นนิมิตเรื่องจริงเกิดขึ้นได้ อย่างคำว่าเห็นหนอ เห็นหนอ เห็นหนอ เห็นหนอนี่นะ มีประโยชน์มาก อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหล จะเห็นอะไรก็ตั้งสติไว้ จนกว่าเราจะได้มติของชีวิต ว่าเป็นปัจจตังแล้ว มีความรู้ในปัญญาแล้ว เราเห็นอะไร ปัญญาก็จะบอกเอง แต่การฝึกเบื้องต้นนี่ เราจะต้องฝึกกันเรื่อยไป ถึงญาติโยมกลับไปบ้านนะ กลับไปยังเคหสถาน หรือจะประกอบการงานของโยม ก็ไม่ต้องใช้เวลาว่าง ใช้งานนั่นแหละ เป็นกรรมฐาน รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ขันธ์ห้ารูปนามเป็นอารมณ์ ทุกขณะจิตที่มันคิดอะไร มันจะเกิดขึ้นเป็นการสะสม นี่เป็นประโยชน์มาก ถ้าเราไปเห็น ไม่ได้สนใจดูนะ ไม่ได้เห็นหนอ ไม่ได้สนใจดู ไม่ได้สนใจฟัง แต่เราก็ดูเรื่อยไป เหมือนคนธรรมดานั่นแหละ การทำงานนี่ มันก็เรื่องธรรมดา ถ้าเราสำรวมจิตใช้สติเสียหน่อย ไม่ต้องไปเพ่ง เรากำหนดธรรมดานี่เอง เห็นหนอนี่ โยมเดินมาอย่างนี้เป็นต้น ถ้าสติเราดี รวบรวมไว้ได้ สมาธิดีในการเห็น รับรองมีนิมิตเลย นิมิต แปลว่าเครื่องหมาย บางทีเราทำงานทั้งมือทั้งเท้า ขอประทานโทษ มันก็ต้องหยิบจับเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา คือรูป หยิบก็ต้องกำหนด อยากหยิบหนอ คำว่าอยาก คือเจตสิกอันสำคัญ มีความหมายนัก ถ้าเรากำหนดจนเชี่ยวชาญชำนาญแล้ว พอจะยกมือขึ้น มันจะบอกเลยนะ อยาก มันเกิดขึ้นเองอัตโนมัติ หยิบหนอ หยิบอะไรล่ะ หยิบแก้วน้ำชา มาหนอ มาหนอ ดื่มหนอ กลืนหนอ โห ร้อนหนอ ร้อนหนอ มันก็บอกไปตามสภาวะของมัน มันเป็นธรรมชาติของมัน น้ำมันก็เย็นไปตามน้ำ ไฟก็ร้อนไปตามไฟ โดยธรรมชาติ นี่ราคาแพงนะ อาตมาจะเล่าถึงภาพนิมิตของนายชาญศิลป์ ยุวบูรณ์ ลูกชายของคุณชำนาญ กับคุณหญิงวลี ยุวบูรณ์ ซึ่งปรากฏชัดแก่อาตมาที่สวนสามพราน แต่อาตมาไม่ได้เล่าให้เขาฟัง ขอให้ญาติโยมโปรดทราบ ที่ว่าตัดปริโพธกังวลนั้น ไม่ไปสนใจกับใครน่ะ ถูกต้องแล้ว สติได้มารวบรวมอยู่ที่จิตเรา เราก็ดูชีวิตของเราอย่างนี้ กฎแห่งกรรมจะบอกทุกระยะ เขาบอกเราทุกคนเลย แต่เราไม่สนใจตัวเองนะ โยมไปสนใจแต่ข้างนอก กำลังยุ่งกับงานเขียนหนังสือบ้าง หยิบโน่นหยิบนี่บ้าง โยมก็ไม่ได้กำหนด ถ้าโยมมานั่งเงียบๆสงบ มันก็จะเกิดขึ้นทันที เราจะได้อัตโนมัติ ถ้าเราได้อัตโนมัติ เราสะสมหน่วยกิต ใช้ชีวิตอย่างผู้มีสติตลอดเวลาแล้ว เมื่อกำลังทำงาน สติจะบอกทุกระยะ อย่าทำ อย่าหยิบ ไม่ควร ควร สติจะบอก แล้วบอกละเอียดเสียด้วยนะ จึงขอให้ทำโดยต่อเนื่อง บางคนบอก หลวงพ่อเจ้าขา ดิฉันไม่มีเวลาว่างปฏิบัติ อาตมาถาม ไปทำอะไรล่ะ อ๋อ ดิฉันทำแต่งานเจ้าค่ะ หลวงพ่อบอก งานนั่นแหละ คือการปฏิบัติ หยิบอะไรก็กำหนดเข้าสิ อาตมาจะพูดถึงภาพนิมิต เครื่องหมายของคนนั้น ที่เราสนใจกับเขา เหมือนอย่างเราอยู่รวมกัน เราไม่สนใจกันก็ไม่เกิดประโยชน์ มันก็ไม่รู้เรื่องกัน ก็คนบ้านใกล้ชิดติดกัน ไม่สนใจกัน ไม่รู้เรื่องหรอก บ้านติดกันแท้ๆก็ยังไม่สนใจกัน แบบนี้เหมือนเราไม่สนใจกับตัวของเรา แล้วเราจะรู้เรื่องของตัวเราหรือ เรามัวไปสนใจแต่เรื่องคนอื่นเขา พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้นะ ให้วัดตัวเรา วัดกาย วัดวาจา วัดใจ วัดทุกขณะจิต อย่างที่เดินจงกรม นี่เป็นแบบฝึกหัด เพื่อให้ได้อาวุธ อาวุธที่ว่าก็คือปัญญา สำคัญมากนะ นี่คือกรรมฐาน การฝึกสติ สะสมหน่วยกิตจึงเป็นเรื่องสำคัญ อาตมาจะเล่าเรื่องเหตุการณ์ในครั้งนั้นให้ฟัง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่สวนสามพราน คุณหญิงวลีกับคุณชำนาญยุวบูรณ์ พร้อมด้วยนายอำเภอพระนครตอนนั้น นายเกต ดีฤกษ์ กับคุณนายขันทอง มาอาราธนาอาตมาให้ไปแสดงธรรม วันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นเวลาสองทุ่มที่สวนสามพราน ให้อาตมาเทศเรื่องความสามัคคี ต้องการให้เจ้าหน้าที่ได้ฟังกัน อาตมาก็รับนิมนต์ และขออาราธนาให้อาตมาอยู่ต่อสักสองคืน จะได้พาลูกศิษย์เที่ยวที่สวนสามพรานด้วย อาตมาเดินทางถึงสวนสามพราน วันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลาประมาณสี่โมงเย็น เมื่อไปถึงแล้ว คุณหญิงวลีก็ออกมาต้อนรับ ให้ลูกศิษย์พักเรือนทรงไทย เป็นแฝดสองหลัง อาตมาพักอีกหลังหนึ่ง อีกสักครู่หนึ่ง เวลาประมาณห้าโมงเย็น คุณชำนาญกับคุณหญิงวลี พร้อมด้วยคุณทองเจือน้องสาวของคุณหญิง รวมทั้งบุตรธิดา ได้มาคุยกับอาตมาที่บ้านทรงไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกชายของคุณชำนาญยุวบูรณ์ ชื่อนายชาญศิลป์ ที่เรียกตามชื่อเล่นว่าเปาะ มีพี่ชายอีกคนหนึ่ง ชื่อนายโจ ชื่อจริงว่าธนิต ยุวบูรณ์ นายเปาะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ เมื่อก่อนนี้เขาไปเรียนหนังสืออยู่ที่กรุงวอชิงตัน เพิ่งจะกลับมาเยี่ยมบ้าน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันปิดภาคเรียน และในโอกาสที่พี่ชาย คือนายแป๊ะ จะเข้าสู่พิธีมงคลสมรส ในวันที่ ห้า มกราคม พอดีในวันที่สามมกราคม อาตมาได้ไปแสดงธรรมที่สวนสามพราน เขาก็เข้ามาคุยกัน เข้ามาล้อมวงหมดเลยนะ คุณเปาะก็เล่าว่า มางานแต่งงานของพี่ชายชื่อแป๊ะ แล้วก็จะกลับไปเรียนต่อ นายเปาะได้ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ ตั้งแต่อายุสิบเอ็ด เป็นคนเรียนเก่ง นิสัยดี บุคลิกลักษณะ โง่เฮงดีมาก เรียกว่าดีทุกอย่าง เมื่อคุยไปคุยมา ลูกศิษย์อาตมาก็พักกันเรียบร้อย ก็ออกเดินเที่ยวที่สวนสามพรานกัน อาตมาก็นั่งคุย และถามในชาญศิลป์ เขาก็เล่าประวัติว่าไปเรียนต่างประเทศ ผมไม่เคยไปทำบุญเลย เพราะไปเรียนหนังสือตั้งแต่เล็กๆ อยู่โรงเรียนฝรั่งมาตลอด เป็นศาสนาอื่นที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธ ดูท่าทีมารยาทและโง่เฮงที่หน้าแล้ว ดูว่ามีการศึกษาสูง คนนี้มีดวงการศึกษา ต้องได้ปริญญาเอกเหมือนพ่อของเขาแน่นอน เราก็นึกไว้ในใจ ดูไปเรื่อยๆ เห็นหนอ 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 ประมาณหกโมงเย็น มืดแล้วก็ยังคุยกันเรื่องการศึกษา อาตมาก็คุยถึงแนวทางการศึกษาให้เขาฟัง เขาเกิดซึ้งใจ ติดใจ และพอใจ เขาจึงถาม หลวงพ่อครับ วันนี้เทศเรื่องอะไร อาตมาตอบ เทศเรื่องความสามัคคี คุณแม่นิมนต์อาตมามาเทศเรื่องนี้นะ เรื่องความสามัคคีนะ แหม ผมไม่เคยคุยกับพระเลยนะครับ ผมไปเรียนต่างประเทศ อยู่โรงเรียนฝรั่งตลอด นิสัยผมไม่ติดฝรั่ง แต่ผมก็ไม่เคยฟังเทศที่ไหน นี่เป็นครั้งแรก วันนี้ต้องขอฟัง อาตมาก็ดูโฉมหน้า เห็นหนอ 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 จิตมันก็แวบขึ้นศีรษะอาตมา เกิดเห็นเป็นแสงที่หน้าผากเขา เกิดนิมิตภาพซ้อนขึ้นมา เห็นว่าศีรษะเขาหายไป ศีรษะหายไปไหน เห็นหนอ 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 เดี๋ยวศีรษะกลับมาติด แต่เอ๊ะ รูปร่างไม่ใช่นายเปาะ กลายเป็นหน้าใหม่ เห็นหนอ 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 สักประเดี๋ยวเดียว ปรากฏรูปร่างสวย ผิดปกติทันที เอ๊ะยังไงกัน ภาพซ้อนภาพ หรือประสาทเราจะไม่ดีเสียแล้ว อาตมาก็ตั้งสติไว้ สติเราเป็นอย่างไร ทำไมถึงเห็นภาพอย่างนี้ ตั้งแต่มีมาไม่เคยเป็นอย่างนี้ เห็นหนอ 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 เดี๋ยวมีภาพซ้อนภาพขึ้นมาทันทีบนศีรษะ ภาพที่เห็นคือใส่ชฎา ถือพระขรรค์ มากันเยอะ มีพานดอกไม้ธูปเทียน คล้ายเทียนแพที่เราทำกัน ภาพนี้หันไปบอกกับคุณหญิง คุณหญิง วันนี้มาขอลูกคืนนะ ลูกของเรากลับมาแล้ว หมดเวลาแล้วนะ เราจะขอคืน จะขอคืนเวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่งของวันนี้ อาตมาก็กำหนด เห็นหนอ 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 อาตมาก็ดูหน้าอีกครั้ง เคยเห็นที่ไหนนะ ตาคนนี้ หน้าสีทอง ตาสีฟ้า ประกายวับจับตาเรา แล้วก็พูดขึ้นอีกครั้ง คุณหญิง ลูกของเรานะ มีบุญวาสนา ก็มาช่วยส่งเสริมเจ้า พอสมควรแก่เวลาแล้วนะ ยี่สิบการฝนแล้ว อาตมาได้ยินท่านพูดอย่างนี้ เราจะมารับของเราไปในวันนี้ เวลาตีหนึ่งนะ แล้วก็ชี้มาที่อีกคน ที่เป็นร้อยตำรวจโท เจ้าคนนี้เอาไว้ก่อน เอาไปทีหลัง ว่าแล้วมิทันช้า ก็มานมัสการอาตมา แล้วจึงหายวับไปกับตา ภาพซ้อนของนายชาญศิลป์กลับแวบหายไปเป็นคนเดิม แต่คุณหญิงก็มัวแต่คุยกับอาตมา สงสัยจะไม่ได้ยิน คุณหญิงไม่ได้สนใจกับเทวดา อาตมาก็ย้อนกลับมาในใจ ในชาญศิลป์จะต้องตายจากโลกนี้เวลาตีหนึ่ง คืนนี้อย่างแน่นอนที่สุด นี่เห็นหนอ เห็นหนอ เห็นหนอ แต่เขาไม่ใช่เป็นคนที่มาจากนรก เขาเป็นคนมีบุญวาสนาสูง อาตมาก็บันทึกไว้ในใจ อ๋อ ลูกของคุณหญิงวลี เป็นคนมีบุญวาสนานะ และให้มาอยู่กับคุณหญิงยี่สิบปี แล้วก็จะมารับคืน ลูกคนนี้มาส่งเสริมให้ครอบครัวยุบุญเจริญรุ่งเรือง แต่ตอนนี้หมดเวลาแล้ว เขาจึงมาเอาลูกคืน แล้ววันนี้ก็เป็นโชคดีของนายชาญศิลป์กับนายธนิตที่จะได้ฟังเทศนา พอเวลาหนึ่งทุ่ม อาตมาต้องเดินทางไปหอประชุม นายชาญศิลป์กราบแล้วพูดว่า หลวงพ่อครับ ผมไม่เคยคุยกับใครได้ซึ้งใจอย่างนี้ น้ำตาคลอเบ้าเลย แต่คุยหลายเรื่องนะ นี่อาตมาเล่าให้ฟังสั้นๆ เวลาประมาณสองทุ่ม ทุกคนก็เข้าหอประชุมหมด คนงานก็เข้าฟังหมด ที่หอประชุมเต็ม เขามาเรียกแล้ว อาตมาบอกกับคุณชำนาญ ออกไปก่อน เดี๋ยวอาตมาขอเข้าห้องน้ำ แล้วจะตามไป ท่านลงไปก่อน อาตมาก็เข้าห้องน้ำ เขาก็ออกกันไปหมดแล้ว อาตมาก็เรียกประชุมลูกศิษย์ เรียกรวมเลย หลวงพ่อ หลวงพ่อมีอะไรหรือครับ ถ้าอาตมาเข้าหอประชุมนะ มีเจ้าหน้าที่เฝ้าบ้านทรงไทยอยู่ เตรียมเก็บของให้หมด ขึ้นรถ กลับวันนี้ วันนี้ไม่ค้าง แหมหลวงพ่อ ผมยังไม่ทันเที่ยวเลยครับ เฉยๆเถอะนะ เชื่อหลวงพ่อไว้หน่อยนะ ถ้าเทศจบ เตรียมรถจอดหน้าหอประชุมนะ พอสั่งงานแล้ว อาตมาก็เดินไปที่หอประชุม เมื่อไปถึงหอประชุม อาตมาก็เรียกนายอำเภอ เข้ามาพบเป็นการส่วนตัวแล้วบอกว่า ท่านนายอำเภอ อัดเทปที่เทศไว้ แล้วเอากล้องมาถ่ายภาพที่กำลังเทศนะ พอถึงเวลาสองทุ่ม อาตมาก็ขึ้นธรรมาสน์ อาราธนาศีล แล้วอาราธนาธรรม คุณหญิงก็บอกให้เทศเรื่องความสามัคคีสักหนึ่งชั่วโมง ก็ตั้งใจอย่างนั้น พอดีคุณเปาะหรือนายชาญศิลป์นั่งฟังข้างหน้าเลย ตั้งใจฟังหนึ่งชั่วโมง ไม่มีกระดุกกระดิก และยังบอกคุณป๋า คุณป๋าครับ ผมเป็นเจ้าภาพเอง คุณชำนาญก็ตกใจ เอ๊ะ เจ้านี่ไม่เคยฟังเทศ ไม่เคยกระตือรือร้นนี่ แล้วยังหันไปบอกกับคุณหญิงวลี คุณแม่ครับ ผมขอประเคนเอง ผมขอเป็นเจ้าภาพในวันนี้ เขาเดินถือขันไปรอบหอประชุม พวกสวนสามพรานเห็นเด็กคนนี้ไม่เคยฟังเทศ เลยควักเงินทำบุญกันเป็นหมื่น ในชาญศิลป์ทำบุญออกนำคนเดียว เป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาท พอเขาเอาขันมาประเคน เขาบอกกับอาตมาว่า หลวงพ่อครับ ชื่นใจมาก ไม่มีวันไหนชื่นใจเหมือนวันนี้ ผมฟังโดยตลอด แต่คุณหญิงสิแปลกใจ นิมนต์เทศเรื่องความสามัคคี แต่กลับไปเทศเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เทศเรื่องตั้งแต่พ่อแม่เลี้ยงดู จนกว่าจะมีหลักฐานมีงานทำ ลำบากลำบนมากก็ว่ากันไป เทศผิดเรื่องหน่อย ก็ให้เหมาะสมกับงานศพทำนองนี้ หลังจากการแสดงธรรมจบ ต่างคนก็แยกย้ายกันไป คุณโจกับคุณเปาะก็ขับรถไป อาตมาพอเทศจบก็แยกออกมา รถจอดคอยอยู่แล้วที่หน้าหอประชุม อาตมาก็ขอเจริญพรลา คุณชำนาญกับคุณหญิงก็บอก อ้าว หลวงพ่อเจ้าคะ หลวงพ่ออยู่ค้างที่นี่เถิดเจ้าค่ะ พรุ่งนี้จะถวายสังฆทาน ดิฉันเตรียมอาหารไว้หมดแล้ว สั่งแม่ครัวเอาไว้แล้ว หลวงพ่อทำไมจะหนีเล่า ขออภัยเถอะโยม อาตมานึกได้ ที่วัดจะมีงาน เราก็คิดในใจ อยู่ได้ยังไงล่ะ ตีหนึ่งจะเป็นอย่างนี้แล้ว เขาจะไปทางโน้นกันหมด เราก็แพ้วนะสิ นี่เรื่องราวเป็นอย่างนี้ อาตมากลับมาถึงวัดก็ตีหนึ่งพอดี ถึงแล้วก็รีบแผ่เมตตา นั่งสวดมนต์ภาวนา เจริญวิปัสสนากรรมฐาน แผ่ส่วนกุศลให้คุณโจกับคุณปอ อาตมาถึงได้รู้ว่าตายตอนนั้น สติบอกว่าเขาขับรถไปชนคน และชนเสาไฟฟ้าไฟลุกไหม้ คุณปอชาญศิลป์ตาย และเอาไปที่โรงพยาบาล ส่วนคุณโจหรือคุณธนิต สมองเปิดหมด ต้องเอาพลาสติกมาครอบ แล้วไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ส่วนศพของคุณปอหรือคุณชาญศิลป์ได้นำเอาไปไว้ที่วัดธาตุทอง อาตมาอยู่ที่วัดก็รู้แล้ว พรุ่งนี้จะต้องไปวัดธาตุทองแน่ ไปอาบน้ำศพกันต่อไป คุณชำนาญกับคุณหญิงก็สลดใจ แต่ก็ดีใจที่ลูกได้ฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็สังหรณ์ใจ ทำไมท่านไม่เทศน์เรื่องความสามัคคี เทศน์เสร็จแล้วก็ลากลับ หลวงพ่อครับ เจ้าโจนี่ยังลูกผีลูกคน แพทย์ยังไม่รับรอง เพราะสมองระเบิด ต้องเอาพลาสติกหุ้มไว้หมด อาตมาบอกให้งานศพชาญศิลป์ผ่านไปก่อน ที่อาตมาให้นายอำเภออัดเทป ถ่ายภาพ ก็ได้มีโอกาสถอดเทปในวันรุ่งขึ้น และภาพถ่ายนั้นก็รีบนำไปล้างเลย นำมาพิมพ์เป็นรูปเล่ม หลังจากทำศพเรียบร้อย อาตมาก็ได้ไปเยี่ยมที่บ้าน อาตมาถาม อยากให้คุณโจรอดไหม ถ้าอยากให้รอด อาตมาขอบิณฑบาตสองข้อนะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ ข้อหนึ่ง ขอให้ยุติการเมือง ท่านอย่าเล่นต่อไปเลย เชื่ออาตมานะ ข้อสอง สองคนตายาย สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เจริญกรรมฐาน และสวดพุทธคุณอย่างต่ำเท่าอายุ อุทิศส่วนกุศลให้ลูก คือคุณโจ ส่วนคุณเปาะไม่เป็นอะไร เขาไปสบายแล้ว คุณชำนาญถามอาตมาว่า หลวงพ่อครับ เพราะอะไรหลวงพ่อถึงไม่อยากให้ผมเล่นการเมืองครับ อาตมาพูดสั้นๆ คิดเอาเองก็แล้วกัน ท่านเป็นถึงด็อกเตอร์ ทั้งสองคนก็ยอมรับ และตั้งใจสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พาหุงมหากา แล้วย้อนสวดพุทธคุณเท่าอายุเกินหนึ่ง ต่อไปนี้นะครับ ผมจะไม่เล่นการเมืองอีกต่อไป คุณชำนาญก็ขอปวารณากับอาตมา หลวงพ่อครับ ถ้าหลวงพ่อต้องการอะไร นิมนต์ที่บ้านนี้นะครับ อาตมาก็กล่าวว่าสาธุ อนุโมทามิ อาตมาไม่ใช่พระแจกฎีกา เขาก็เชื่อถืออาตมามาตามลำดับ คุณโจก็หายวันหายคืน ด้วยอำนาจบารมีของพ่อแม่ สองคนตายาย ช่วยกันแผ่เมตตา สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ตอนหลังก็ดีขึ้นหมด อาตมาจึงขอฝากไว้ เรื่องภาพนิมิตที่สวนสามพราน เพื่อเป็นทัศนอุทาหรณ์ เหมือนเรื่องของคุณนายละไม้ อ่านหนังสือไม่ออก ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เริ่มแรกก็ยังทำไม่ได้ เปลี่ยนซ้ายเป็นขวา เปลี่ยนขวาเป็นซ้าย พองหนอยุบหนอก็ทำไม่ได้ อาตมาเลยแนะนำกันใหม่ เริ่มใหม่ เอาอารมณ์ใหม่ เริ่มจากสวดพุทธคุณ สวดเท่าอายุให้เกินกว่าหนึ่ง พอสติดีขึ้น เดินจงกรมได้เองเลย ที่เคยสอนแล้วทำไม่ได้ คุณนายก็ทำได้หมด เมื่อสติดีเข้า ก็สามารถรู้วาระจิต และเขาสนใจสามีของเขา สนใจไปสนใจมา คุณนายละไมก็รู้หมด สามีจะไปบ้านใคร จะเอาเงินไปให้ผู้หญิงที่ไหน สติตัวเดียว เกิดประโยชน์ได้อย่างนี้ ขอให้ทำจริงๆเถอะ ได้ผลแน่ๆ ภาพนิมิตที่สวนสามพราน เจ้าของเรื่อง พระครูภาวนาวิสุทธิ์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม จากหนังสือ กฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่สอง เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม